สวัสดีค่ะวันนี้ทาง
สวัสดีครับ
AST จะมาเปิดตัวตู้แขนกั้นรุ่นใหม่นะคะ ที่นำเข้าสดๆร้อนๆเริ่มแรกเดี๋ยววันนี้ทางเราขอแนะนำตู้ DZ830 ตัวเล็กรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้จะรองรับไม้กั้นตั้งแต่ความยาว 3-6 เมตรนะคะ เดี๋ยวปูจะให้ช่างเปาเป็นคนแนะนำนะคะ ว่าภายในตู้เป็นระบบแบบไหน
ตู้รุ่นนี้ครับชื่อรุ่นนะครับ DZ830 LED นะครับตัวนี้โครงสร้างใหม่สวยงามนะครับทันสมัยมีไฟ LED ด้านหน้านะครับ ด้านในนะครับก็จะเป็นบอร์ด DC 24 โวลต์มี power supply นะครับมอเตอร์ เป็นมอเตอร์ DC brushless ไม่มีแปลงถ่านนะครับตัวนี้การใช้งานอายุการใช้งานจะมากกว่ารุ่นเก่าๆถึง 3 เท่านะครับตัวนี้นะ แล้วก็ ตัวนี้สามารถตั้งความเร็วของไม้กั้นได้นะครับแล้วก็สามารถตั้งความเร็วหรือว่าการที่ไม้กั้นจะลงกระแทกเราสามารถตั้งได้แรงของไม้แรงกดของไม้เราก็สามารถตั้งได้นะครับให้เพื่อให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดนะครับสำหรับตู้รุ่นนี้นะครับตอนนี้เปิดตัวใหม่ ถ้าเกิดว่าลูกค้าจองตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาเรามีราคาพิเศษครับราคาเต็มอยู่ที่ 26,000 บาทนะครับถ้าลูกค้าจองตอนนี้ถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมเราลดราคา 50% เหลือ 13,000 บาทครับ
มาต่ออีกตู้รุ่นหนึ่งเลยดีกว่าค่ะ DZ132 นะคะ ตู้รุ่นนี้รองรับไม้ 3 เมตรถึง 6 เมตร แต่ที่ test อยู่อันนี้เป็นระบบ
ได้ครับ
6 เมตรนะคะ เดี๋ยวให้ช่างเปาอธิบายภายในตู้ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันเลยครับตู้นี้ก่อน ตู้นี้นะครับจะเป็นระบบ LED ด้านบนเหมือนกันนะครับ บอร์ดเป็นบอร์ด DC 24 โวลต์นะครับมี power supply เหมือนกัน ส่วนมอเตอร์เป็นมอเตอร์ DC brushless นะครับไม่มีแปลงถ่านนะครับตัวนี้การใช้งานอายุการใช้งานมากกว่าตัวรุ่นก่อนๆ3เท่านะครับ แล้วก็ กินไฟน้อยเพราะว่าตัวนี้เรากินไฟแค่ 24 โวลต์นะครับเวลาไม้ขึ้น LED จะขึ้นเป็นสีเขียวนะครับเวลาลงครับจะเป็นสีแดงแบบนี้ นะครับแล้วความเร็วสามารถตั้งได้นะครับความเร็วสามารถตั้งได้ แรงของไม้แรงกดของไม้เราก็สามารถตั้งได้นะครับเพื่อให้เกิดความเสียหายน้อยที่สุดนะครับเวลาขึ้นจะเป็นลูกศรแบบนี้นะครับแล้วตู้เราสามารถต่อเป็น LED ออกไปใต้ไม้ได้นะครับอันนี้เป็นออปชั่นเสริมต่างหากเนาะเดี๋ยวคุยรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับ
ราคาเปิดตัวรุ่นนี้อยู่ที่ 30,000 บาท แต่ถ้าลูกค้าจองตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนพฤษภา ทางเราก็ลดพิเศษให้อีก 50% ค่ะ เหลืออยู่ที่ 15,000 บาท และพิเศษกว่านั้นคือรับประกันอีก 3 ปีนะคะ ในการดูแลหลังการขาย ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเพจที่ขึ้นด้านล่างและเบอร์โทรด้านล่างได้เลยค่ะ
สำหรับบริษัทเรานะครับมีไม้ให้เลือกหลายประเภทครับมีหลายแบบหลายรุ่นนะครับมีเกือบทุกตัวเลยครับจะเป็นไม้สไลด์9 เซนไม้8 เซนไม้10 เซนเรามีหมดนะครับและอีกหนึ่งตัวเลยครับน้องใหม่แนะนำเข้ามาเลยช่างเติ้ลครับ
ไม้รุ่นนี้นะคะ มีบริษัทเอาเจ้าเดียวเจ้าแรกที่นำเข้านะคะ รับประกันได้เลยเป็นไม้กั้นลมนะคะ อันนี้ช่างเติ้ลนะคะ จะมาทำวิธีการเปลี่ยนไม้ให้ดูนะคะ ช่างเปา test ได้เลยค่ะ
การ safety ของไม้กั้นนะครับ เวลาไม้กั้นลงจะโดนรถนะครับ ตู้เราสามารถตั้งได้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ลงและโดนสัมผัสแล้วขึ้นตามที่เราตั้งไว้นะครับ อีกทีนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับ
ไม้กั้นรุ่นนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 7,500 นะคะ เจ้าไหนสนใจลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามเราได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้นะครับ บริษัท AST ของเราขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย